กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงก็เดินทางมาทำอำเภอกันทรลักษ์อีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะ ซึ่งขันมาอำเภอกันทรลักษ์ก็ต้องมาหาลุงต้อม มาหาลุงต้อมมาสอบถามความฝันกับลุงต้อมว่าปู่เจกมาหาบอมาหามาบอกเลขตัวไหนแน่แต่ว่าส่วนมากปู่เจกมาหาลุงต้อมจะเป็นปริศนาครับผมท่านผู้ชม เป็นปริศนา อย่างงวดนี้ได้คุยกับลุงต้อมไปแน่ละครับเพิ่นก็บอกว่าเป็นปริศนาปริศนาจะเป็นตัวใดแปลได้จังใดเฮาก็ต้องไปฟังจากปากลุงต้อมพร้อมๆกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะลุงต้อมก็นั่งอยู่นี่แล้วความนี้เพิ่นก็อยู่สวนเพิ่นบอกว่าบ่จักสิปรับให้ปรับหน้าครับผมบ่จักเฮ็ดพื้นที่ให้มันแปลนครับผมเนาะ เดี๋ยวเฮาไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผมว่าลุงต้อมจะบอกว่าปู่เจกมาบอกเป็นตัวใดแปลให้ตัวใดไปฟังชัดๆเลยครับผม
มีรางวัลอยู่ว่าลิปสติกซองดำ สีแดง ทั้งสองดามเลยเพิ่นเปิดฝาให้เบิ่งเลยเนาะ
เปิดไฟเบิ่งเลย
เปิดฝาให้แดงจึงครึ่งเลยลิปสติกว่าแม่นหยังลิปสติกอย่าคิดไกล
โอ้ อืม
ซื้อลิปสติกให้เพิ่นว่ามันเป็นของเก่า
เอาให้ ให้พอเที่ยงน้ำอันนึง
เออแบ่งผู้ละอันให้สองคน
หวยนึกว่าสิ นึกว่าสิให้ลูกต้อมไปฝากผู้สาวบ่แม่นตัวนี้
บ่เพิ่นว่าให้พ่อเทืองเอาฝากลูกสาว
อืม
ผมให้ไอ้แพรอันนึงพ่อเทืองให้ไผกันแล้วแต่ใส่น้ำกันก็ได้ว่าดามหนึ่ง
อืม
มันแพงไดลิปสติกนี่เพิ่นว่า
แล้วผู้สาวนี่เป็นผู้สาวเก่าบ่
เป็นผู้สาวเก่าเด้อ
ค่ะ
เออเพิ่นว่า เฮ็ดโลดเพิ่นว่า มีค่าจ้างว่าเฮ็ดโลดเฮ็ดให้อิ่มเพิ่นว่าอุ้ยตายเลยเด้อว่าวันพระใด วันนี้ผมก็ ป้าเพิ่นถามว่าป้าจังให้หรือจังใดนะนี่ล่ะมันสิได้แนวนี้ล่ะเพิ่นว่า
อืม
วันพระใดแต่มันก็ต่อเนื่อง เพิ่นคุ้มนะย่านนี้อยู่นี่ล่ะเพิ่นว่า เออ
งามบ่ผู้สาวนั่น
งาม
โอ
เออ้เพิ่นแต่งให้ผู้แรกๆนี่ล่ะเพิ่นว่า มันหลายคนว่าต้องจัดการให้เบิ่งเพิ่นผู้เบิ่งเพิ่นก็เปิดลิปสติกถาเลยจังซี่เนาะสีแดงจึงคืออย่าคิดเลิกเพิ่นว่าลิปสติก โอ้
ปวด
เบิ่งติ
คนขิงลูกยีราคาท่านผู้ชม
เออ
ของแท้เด้อวันนี้ก็คนขิงมาแล้วครับ
แม่นยาว
เพิ่นเพิ่นแล้วเพิ่นว่าจั่งใดต่ออีกคะลุงต้อม
ผม
เพิ่นบอกว่าคุ้มให้เอาสองเทื่อ
โอ้
จัดการมันสองเทื่อลิปสติกสองด้ามก็เอาสองเทื่อเพิ่นว่า
โอ้
เออด้ามด้ามละเทื่อไดจ้าง
ค่ะ
คือจ้าง อันนี้ให้ตีใหญ่อันนี้ให้ มันต้องการให้น้องแพ้ก็ได้คือให้ผู้ละดามนะคือคือเราเปิดจึกเลยจังสี่เลยนะ ของแท้อย่าคิดลึกไดเพิ่นว่าลิปสติก
ลิปสติก
เออลิปสติกอีหลีเพิ่นว่าเออ
ให้สองด้าม
ลองด่า
เอ๊ะเดี๋ยว
ฮะ
เพิ่นว่าอย่าคิดลึกแสดงว่าให้คิดตื้นตื้น
เอออย่าคิดลึกได
อาจจะเป็นสี่สอง
เป็นยังว่าสี่สอง
แม่หญิงสี่ ลิปสติกสอง หรือว่าที่ลุงต้อมว่าให้จัดการสองเทื่อ
โอ้เออแอดมินแอดมินไอก็มีเหตุผลนะครับท่านผู้ชม
เออมีเหตุผลไหน
คิดตื้นๆบ่ต้องคิดหยังมากมาย
สอง ลิปสติกสองแต่สีเดียวแต่สองแต่สีแดง คู่หนึ่งมันสีแดง หลอดเบิ่งตีมาแหละเบิ่งตีนะ
นั่นนั่นนั่นคนจริงลูกนี่ล่ะ
หลอดเออน้องไอวาวนี่คือยำเนี่ยมันคือมันยำถูกเปล่ามันเส้นมันสิแลนเข่านะคันเฮา ใบบ่ถึงสิมันก็สิอวยเลย มันอยู่กับเฮาใบที่จริงเราหายแต่เฮาเฮาแก่บ่ได้
แต่ว่าเพิ่นบอกแล้วว่าอย่าอย่าคิดลึกเพิ่นเพิ่นเว้าย้ำหลายเทื่อแม่นบ่คะลุงต้อม
อย่าคิดเลิก เออย่ำเพื่อไม่ย่ำตลอดเมื่อขึ้นกับไม่ย่ำอย่าคิดลึกเอาง่ายๆเพิ่นว่า
ง่ายง่ายก็ตื้นตื้นก็มีแม่หญิงมาให้เห็นแล้วก็เป็นสี่แม่หญิงก็
ให้ให้นอนน้ำขึ้นเราคุ้มเรานั้นลิปสติกนั่นของเราเราซื้อมาแล้วว่าบ่ให้ไผง่ายๆได
อืม โอ
เออคันพอ้เทืองบ่มากก็บ่ต้องให้คือเอาผู้เดียว
โอ้
คือเอาสองดาวเดียวกันบ่มากก็แล้วแต่เพิ่นบ่ต้องสนใจดอกเพิ่นว่า
แม่นเนาะปู เป็นหยังสิบ่มาเนาะก็สร้างเว้า
เออเรามาอยู่ดอกก็ต้องต้องแบ่งให้
ครับ
ผู้ละดามดามนึงมันแพงได อย่าคิดลึกว่าเป็นแนวอื่นไหน แนวเปิดฟ้าเนาะว่าบ่แม่นแนวอื่นไหนเราเราว่าอ่านตื่นๆคือง่ายๆน่าอย่าคิดลึกเอาเอาตื่นๆนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ คันแม่น
คือน้องไอ้ว่าว่านักปื้มมันมันสิแล่นยาวนั่นมาอีกแล้วเห็นบ่
ยาวๆอยู่แล้วครับท่านผู้ชม
เบิ่งนั่น
มันกิ้งลูกยาวๆเลยครับท่านผู้ชมเนาะ
บ่ลึกบ่เซา
เออนั่น
เอ
คันน้องไอ้ว่า
้
คือคือมันมันใบถึกแล้วมันสิแล่นเบิ่งทีละนั่น
ย นั่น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 ครับท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วถือแล้วถือแล้วว่าซั่น
นั่นมันสิตั้งเลยนะเออนั่น เออคันใบถึกมันมันสิแล่นเลยนะการบ่ถึกมันสิบ่มีอาการดอก
ถือแล้วถือแล้ว
คันแม่นตื้นตื้นหนูก็ว่าต้องเป็นสี่สอง
เออ เอาให้ตื่นที่สุดเด้ออย่าอย่าไปลำไรเอาตื่นตื่นเลย
ค่ะ
จะจะตื่นตื่นอย่าไปอย่าไปซีเรียสไปทั่วทีบ
เออ
คือเอาคือเอา
เพิ่น เพิ่นมาว่าแค่นี้บ่คะความฝัน
เออให้คือให้แต่แต่เราสิมาย้ำเอาเด้อ
ได้
เอา
เอาเด้อเอาตื่นตื่น
ได้มีฝันอีกเป็นเรื่องอื่นบ่คะ หรือว่ามีแค่นี้
บ่แต่แต่อย่างเดียวแต่ว่า
อืม
อัน คันว่าคิดตื่นกะเฮือนที่ได้อยู่อยู่เพิ่นว่าคันนี้ คิดคิดเลิกน่ะมันสิบ่ได้ง่ายดอก คิดใบไปทั่วที่เพิ่นว่านะเอาตื้นๆนี่ล่ะมันจังได้เฮือนอยู่
คิดจังไดคิดตื่นตื่นเอาลุงต้อมบอกให้ฟังแหน่
คือแก่อย่าไปแก่หลายโตอีหยังจังสี่นะคือแก่คือน้องไอ้ว่านะคือจะ
โอ
คันว่าสองคือสองคือสี่คือสี่เลยนะเห็นบ่มันสิเล่นยาวยาวยาวมานะคันคันใบถึกได้ สมมุติว่าเฮาแก่บ่ถึกแล้ว มันสิแล่นออก
แต่ว่าลิปสติกสองอัน
เออ
ปูก็ให้เอาสองเทือว่าสั่นไม่ยิ่ง
เออ คุ้มคุ้มเอามันสองเทื่อให้กระจ้างสองดาม
เออ
คันให้สติปลิปสติกนี่แล้วเฮือนก็สิได้ล่ะคันเอาตื้นๆได้
ไม่ยิ่งนี่น้ำสี่มันบ่แอดมินไอเนาะ
แม่น แต่หนูคิดว่าจะเป็นสี่สองซะมากกว่า
พุ่น
สี่หนึ่งสี่สอง
หนู หนู หนูจะตัดหนูจะตัดตรงที่ว่าปู่ให้จัดการสองเทื่อออก
เออนั่นมาแล้ว
เพราะว่าหนูจะมาเน้นตรงลิปสติกมากกว่า
เออ ริมพอป้อนเปิดจังสี่เลยจับสองมือใด
ค่ะ
เปิดฟ้าเปิดฟ้า แล้วก็ทิมฟันแล้วก็อันนี้
ยกขึ้นได้สิเลย
เออยก ยกจังสี่เลยอันเออฟังก็ยกจังสี่เอาตื่นตื่นเด้อจักจะได้เฮือนอยู่เพิ่นว่า
มันก็มีสี่หนึ่งสี่สองเท่านั้นไม่ได้
คันคันว่า
คำว่าไม่ยิ่งกับผู้เดียวแม่นบ่ล่ะเนาะ
คัน ท่านตีใหญ่กับโตคิดลึกใบไปทั่วทีบ่ได้เฮือนอยู่ใด
ไม่ยิ่งผู้เดียวครับท่านผู้ชมแล้วก็ลิปสติกสองอัน
เอาตื่นตื่นแต่ได้เฮือนอยู่ได้เฮือนงามเพิ่นว่า คัน
โอ้หนาม
คันบ่เสือคันเอาลึกบ่ได้เฮือนอยู่ใด
เออ
เพิ่นว่าคันคันเอาตื่นตื่นนี่ได้ได้มีเฮือนอยู่เลยเพิ่นว่า
เออ
บ่สู้ได้เฮือนใหม่ทุกคนล่ะเพิ่นว่า
อื ม
อย่าไปคิดไปทั่วทีปเพิ่นว่า
เอา เดี๋ยวให้ถามก่อนที่ว่าเอาเอาเอานี่เพิ่น มียิ่งผู้นี้ไปหาอยู่เฮือนได้บ่หรืออยู่เฮือนมียิ่ง
ไป ไปนอนนำอยู่เฮือนเลย
อยู่เฮือนลุงต้อม
เออ
อ๋อ
เพิ่นก็ว่าคือย่อม คือย่อมเพิ่นว่าเพราะว่าปู่แต่งเพิ่นแล้ว
โอ้มียิ่งนั่นก็ย่อมบ่ขัดขืน
เออ เขาย่อมเป็นผู้สาวเก่าคือคือย่อมเลยนะเฮ็ดโลดเพิ่นว่า
เอ
คือย่อมย่อมให้เพิ่นว่า
อ เพราะว่าเขาได้แต่งแล้ว
เพราะว่า ปู่สั่งแล้วคือแต่งแล้วเขาเพิ่นหมดหลาย
อืม
อัน อันปู่ว่า กูบ่ได้เฮ็ดเทื่อเดียวให้ให้เอาสองเทื่อใดให้นอนนำสองเทื่อ
มันจะสิคุ้ม
สองกับสองโลดเพิ่นว่า บ่ว่าดอกเพราะว่าเพิ่นนั่งคุ้มเพิ่นว่าก็เพิ่นคัดเพิ่นบ่ได้ก็ต้องยอมว่าเอาเงินเขาแล้ว
เออ เออ อื
เพิ่นว่านะนี่เอ้าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดเพิ่นว่าเฮ็ดให้อิ่มโลดเพิ่นว่า
ม
โอ้ยเพิ่นว่าเฮ็ดจังได๋ลิปสติกเราก็ซื้อมาหลายเพิ่นว่าเพราะว่าปู่ต่อรองนะบ่
เออ
ให้ขัดใจเพิ่น ยอมก็ยอมล่ะเพิ่นว่าเทื่อนี้ยอมคือยอม
อืม
อืมค่ะ
เออคือคือยอมแล้วเพิ่นว่า
อืม
เพราะว่าบ่ยอมจะได้ลิปสติกเพิ่นนั่น จักแนวใดเพราะว่าเพิ่นซองดามเนาะเออ
มันก็บ่มีก็บ่มีหลายครับท่านผู้ชม
ก็เพิ่นให้เห็นเฮือน นี่เด้อเฮือน
บ่
เฮือนย่ออุ้ยสองสันบักใหญ่เนาะมีสระมีหยังใด มีใดคันคิดลึกๆจะได้เฮือนจังซี่เด้อเพิ่นว่าเมื่อคืนใด
คันจะคิดเรื่องคันคิดตื้นๆนี่สิได้เงินจังซี่
เมื่อคืนสิมาย่ำเฮือน เออสิได้เฮือนงามๆนี่ราคาล้านนี่จังมันจังซี่เด้อทำเลจังซี่ เมื่อคืนนะ
อืม
นี่นี่เฮือน
ค่ะท่านผู้ชมก็ก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะสำหรับความฝันของลุงต้อมนะคะ
เออ ว่า แม่บัวว่ามันหลายคนเพิ่นว่ามันสิได้ขยับขยายคันคิดตื่นๆมุดสูสิได้เฮือนจังซี่เด้อ
โอ
เออก็เห็นแล้วเฮือนเนาะ
้ อืม
โดยโดยความฝันก็มีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะลุงต้อมนะคะ
ก็เออเพราะว่า เราสิย้ำแค่ลิปติกแต่เมื่อคืนเนี่ยเขาสิมาให้เห็นเฮือนว่านี่สิได้จังซี่เด้อเฮือนนี่เด้อเฮือน
โอ้ใจเห็นเฮือนนำ
เออเฮือน
โอ้เฮือนสี่เฮือนห้า
เออ เฮือนสองหลังเนาะสี่หลังสองหลังสี่หลังคือเลี้ยงแถวไว้เลยจะได้เฮือนจังซี่เด้อเพิ่นว่าเพราะว่าเตรียม้ไว้แล้วการคิดตื่นๆนะการคิดลึกกับบ่ได้นะคือเราย้ำว่าให้
โอ
คันแม่นหนูหนูก็ยังยืนยันในสี่สองคือเก่าค่ะ เพราะว่าลุงต้อมบอกว่าเพิ่นว่าให้คิดตื้นๆแล้วก็บ่ต้องไปตีหลายโต
เออ เออ เออ
คันแม่นตามที่หนูคิดออกมาเลยฟังความฝันของลุงต้อมแล้วคิดคิดได้เลยก็คือสี่สอง
เออ
อืมไอ้มินไอคิดว่าเป็นสี่สองแต่พอเที่ยงก็น่าจะบ่แตกต่างจากไอ้มินไอแต่พอเที่ยงก็ตีมียิงใส่คน
ค่ะ
แต่
หนึ่งได้ครับท่านผู้ชม
แต่แต่ผมตีเด้อเพราะว่าผู้แจกคมเนาะเจ็ดสี่สอง
เอาเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
แต่แต่ในผมถ่ายบ่ค่อยถึกหน้าแต่ว่าเพิ่นคุ้มผู้เดียวเนาะผมก็ว่า
เออเอาลองเบิ่ง
เจ็ดอันสี่สองผมว่านะ
เจ็ดสี่สอง
ครับ
โอ
กับสองสี่คือน้อ้งไอแต่ว่าเพิ่นคุ้มนะเพราะนั่นนั่นเพิ่นคุ้มงาน
ว่าเจ็ด เจ็ดสี่สองก็เป็นหนึ่งสี่สองก็ได้เพราะมันก็มีเท่านี้
เออมั่งนั่น นั่นเบิ่งตีมันตั้งเบิ่งตีล่ะ
อ่า
เพิ่นว่า คันเอาสองโต๊ะก็พอได้ใส่คันสามโต๊ะก็ได้เฮือน
โอ
นี่เด้ออัน้เฮือนสองหลังนี่แยกเด้อสี่หลังนี่แถวนี่สี่หลังเด้อ
โอ
ของมุโตนี่ล่ะเพราะว่า
้
บางทีมันลูกเต่ามันหลาย
อืมแมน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 
สิได้ขยับขยายมันไปอยู่ต่างหากมีครอบครัวแล้วนี่เด้อเฮือนเพิ่นว่า
แมนละปู่ ลูกหลานหลาย
เออมันเพิ่นหลายคนได
เอา
เออ
พอจะเข้าใจเนาะครับท่านผู้ชมเนาะลุงต้อมเนาะก็บ่ได้เว้าหลายครับ
เออ
ก็เว้าตั้งแต่ว่าลุงปู่เจกว่าให้ไปนอนนำผู้หญิงคนนั้นคนนั้นก็เคยได้ยินอยู่ครับแต่ก่อนลุงต้อมก็เคยเว้าอยู่ว่าปู่เจกไปแต่งงานให้ไปแต่งผู้หญิงให้
เออ เออ
เคยได้ยินอยู่เนาะแต่ผ่านมาครับผมบัดนี้เพิ่นว่าให้ไปเอาสองเทือแม่ยิ่งกับน้ำสี่ไอ้มินไอตีให้เป็นสี่สองแต่ลุงต้อมว่าต้องเอาปู่เจกใส่น้ำพอเพิ่นมายืนเพิ่นมานั่งเฝ้า ก็เป็นเจ็ดสี่สองหรือว่าหนึ่งสี่สองเพราะว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเนาะ
อืม
ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับท่านผู้ชมพอเที่ยงกะมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเนาะครับ
อืมผมก็บ่ฮู้ดอกแก้ถึกบ่ถึกเนาะ
ท่านผู้ชมก็ใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเองครับผมว่าสมควรจะเป็นตัวไหนเนาะก็ให้แปลซ้อยกันนั่นแหละครับจะว่าแต่ให้พอเที่ยงหรือว่าแอดมินไอแปลท่านผู้ชมแปลได้ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกพอเที่ยงในเด้อว่ามันเป็นตัวเดียวกันหรือบ่ครับผมเนาะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ครับผมก็ขอขอบคุณลุงต้อมครับผมลุงต้อมที่ให้ความฝันดีๆตัวเล็กๆมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับเนาะได้มาแบ่งปันกันครับผมไผมากก็ค่อยจัด
ครับขอบคุณครับ
คัดไก่เบิ้งเพื่อความสนุกสนานครับผมมื้อนี้ก็เสียงดังแน่ครับรถไถเพิ่นปรับหน้า ปรับหน้าลุงต้อมอยู่เพิ่นปรับเป็นไฮใหญ่เพิ่นบ่อยากได้ให้ก็จอกกระแจกเนาะครับผมอ้าวคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า
ครับอันนี้ครับ
ให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความโชคดีและโชคดีโชคดีได้รับเงินแสนเงินล้านกันสมุทุกคนนะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลุงต้อม
ครับ